かぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へすんだこらら。
ตอนนั้นต้องรับ
เธอใจเย็นนะเขากำลังบอกอยู่
อืมเขายืนอยู่เธอ กำลังเข้าช่วงพีคแล้ว <laughs> กำลัง final match เลย กดโดดดิ เว้ย อ๋อแขกรับเชิญ
ตรงนู้นสองตัว
ทางไหนทางซ้ายหรือขวา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสามสิบอะถึงละ ยิงไปแล้วอะ
โอเค
Marked a location.
ได้ดูลงคอนเทนเนอร์แม่งเลย <coughs> เราเห็นแล้วโอ้คนด้วย
อีกตัวนึงไอ้เหี้ย
อะไรยิงได้อยู่ขอให้ได้ปืน โอ้แล้วกูลงข้างล่างเรียบร้อยเลย ปืนปืนทางขึ้นทางขึ้น อยู่ไหน ปืน ฮัลโหล ปืนจ๋าปืน โอ้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันมาเหลนกูแล้ว อ่าแล้วกูได้ Desert มาเลย แต่ว่าเมื่อกี้กูเห็นวิ่งตามกูแล้ว โอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อเลยยิงไม่โดน
แหมแล้วให้ปืนกูโง่ไอ้เหี้ย ใจร้ายจัง
ก็ไม่ต่างกับกูหรอกเพื่อน ปืนกูก็เหมือนจะดีนะ Desert ยิงไม่โดนเลย ทำไมตัวมันหน่วงๆวะเนี่ย โอ้โห เฮียซองกำนันว่ะ ของแท้
แต่กระสุนปืน
โหแล้วกูมีแต่ปืนระยะใกล้หมดเลยอะอะไรเนี่ย เจอละตัวข้างหน้า กูเห็นแล้วไกลๆเลย <coughs> อีกตัวหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ เอส แอล อาร์ เหรอ ได้ อันนี้ดีกว่า ว้าวเพื่อนเจอ flare เฉย
I need a side scope.
ไปหาของฝั่งนู้นดีกว่า
Marked a location.
กูไปกด mark อะไรโอ้โหสองกำนัน <coughs> มาเลยของพี่พร้อมบวกน้อง เอส แอล อาร์ แต่สโคปไม่มี
เอาคนหนกปะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เดี๋ยวไปเอา
มีส่งให้นะอ้าวเจอสวิตช์เลย
โอ้โหยิงไม่โดนเลยยิงโดนกูทุกดอกเลยอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเชื่อบ้าบอเกมเดี๋ยวนะบอทจริงไหมเนี่ยกูถามจริงเถอะไม่บอทเก๊ปะเนี่ยยิงแม่นยิบหายโอ้โหโอ้ยที่เบอร์ซีกับตายเอาเราขึ้นไงอะคราวนี้เอาได้มาเอสอาร์พอละไม่เจอสไนเลยวะขาดก็แปะความรู้สึกกูนะเพราะว่าเล่นคาดีกว่าเยอะเลยดีกว่า เอ ดับเบิลยู หน่อยเลยคืออย่างน้อยได้มาแล้วมันได้ยิง <laughs> ไม่ใช่ได้มาแล้วแม่งไม่ได้ยิงนะอันนั้นไม่ไหวจริง
ย้อยกว่านี้มีอีกไหมทีมกว่านี้มีอีกไหมไอ้เหี้ย จะขอแห่งความดี
อะไรวะ
เอ แอล อาร์
ใช่มันเป็นปืนเคาะ มันต้องใช้กิฟแต่งกันดีดไอ้กิฟตั้งอ่ะ แต่มันตั้งแต่มันใส่ไม่ได้เลยสิ งงเหมือนกัน
นี่เพื่อนจะโคหก
ได้ได้แป๊บนึง
I got supplies.
ทิ้งครบสี่เลย ไม่ใช้ละ
เฮ้ย หกสี่ ไม่เป็นไรรอบนี้แหละคุณสามมา
โอ้โห เอ เค เอส ดีกว่า <laughs>
เฮ้ยเนี่ย เอส แอล เยอะจังวะไอ้สัตว์มึงจะมีแต่ เอ็ก แอล เหรอ เจอมินินะแต่ก็ไม่อยากเล่น
มันเบา มันเบา
เรื่องมากไงเรื่องมากเองนะ
มันเบาอย่าไปเล่นเลย ถ้าเน้นข้อได้อยู่ ถึงยิงยิงจังอย่าเลย โอ้โห เอส เค เอส แม่งเยอะจังวะ
วัดใครไม่เคยตายอ่ะ
อืม นี่แหละเอง
มันต้องคูณแปดแล้วแบบหัวเน้นๆอย่างนั้นอะ
ห้ามใส่เก็บเสียงอ่ะ ยิ่งใส่เก็บเสียงยิ่งเบา ไม่ได้เหมือนพวก
เอาเอา
ไม่ได้เหมือนพวกคาไง พวกคาอย่างน้อย เม็ดนึงถ้าหัวก็ต่อให้ไม่มีเก็บเสียง ต่อให้เก็บเสียงก็ยังมีสิทธิ์ดาวอยู่
เฮ้ยมึงดูว่าบวกเหี้ยอะไรกันมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้นี่เก็บกดนะ
<laughs> เก็บกดเฉย
ไอ้เหี้ยเห็นชื่อแม่งขึ้นไปตักเลยเบอร์สาม
เขาหิวไงเขาหิวปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป เราก็ค่อยๆหาของเนี่ย ไม่ต้องรีบร้อน
ปากแก้ว อุ้ย
ขอแค่คา
เสียงเอ แอล ใกล้ๆว่ะ
ขอแค่คาไม่ก็ เอ็ม เจ็ดหกสอง แค่นั้น ขอแค่นี้ นะ โอ้ยมันก็ถี่ไปเบอร์สามบางที อะไรอ่ะมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โห โอ้ my god อืมดองลูกเจ็ดไว้เยอะๆเลย อืม เฮ้ย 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 คาเหรอ ขอได้มุ้ย <laughs> อยากได้อะ เห็นแล้วมันอยากได้ เอ้ยเหี้ยเคย อื้อหือยิงอีกแล้วยิงไม่พักเลยพักบ้างมนุม นี่ไงจริงด้วยเซนกู คากระแผด โอ้โห จะหาเหรียญไปซื้อ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะกูได้มากูก็ไม่ค่อยเล่นอยู่ดี มันบ่มาไง เอ๊ะ แต่ชอบนะเวลาเสียงปืนแม่งแบบ ชักลูกกระสุน เสียงแม่งเพราะดิ อยากไปตอนบวชเลยเหรอ
เอ๊ะขึ้นเอ็นว้า
โอ้
ครั้งแรกว้า
เดี๋ยวพึ่งเลยไอ้เหี้ยลืม ลืมกดเล่นคลิปต่อ โอ้ย ปวดหัวว่ะ
เฮียสิบหกคิวแม่งโคตรบ้าคิวเลยสัส
โอ้ แล้วกูลืมกดเล่นคลิปต่อ ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆเหมือนลืมอะไร ไปแถมให้อีกเกมเลย
On my way.
นี่แหละอย่างน้อยก็ถือว่าตาที่แล้วลืมกดลืมกด
On my way.
อัดต่อ ก็มาลงตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ
อุ้ยเฮียคนเยอะว่ะ
เดี๋ยวดิ อืมมันปาระเบิดมา ฮะไม่แดกกูหรอก กูรู้ กูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นที่จะให้มันปาระเบิดได้
เฮ้ยโดดแล้ว
เกือบตายเกือบตาย เฮ้ยกระสุนรี โอ้โห มึงก็รีถูกจังหวะมากเลย อ้าว กูกำลังจะมาพันยาเลย
ไอ้เฮีย
Marked a location.
โอ้โหไม่ทัน อะไรอะไร จูก่อ
คือเฮียแรงไปเปล่า
Awesome.
จูก่อจูก่อ
Marked a location.
เนี่ยความแรงของ เอ็ม เจ็ด โอ้รู้ได้ไงกูอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้ท็อปหนึ่งได้ได้ เดี๋ยวกูมาล่ามึงแน่ตรงนี้บิดเนี่ยมึงรอได้เลย จะไปล่ามึง มันอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงไอ้ที่เราตายอ่ะ ไปล่ามึงแน่ เฮ้ยแต่กูเห็น airdrop แล้วกูเปลี่ยนใจดีกว่า <laughs> เห็น airdrop มันอยู่ข้างหน้าเลยเปลี่ยนใจดีกว่า ไปแล้วผมหลายใจดีกว่าผมไปแล้วอ้าว
เรียบร้อยไปแล้ว
อ้าวเรียบร้อยโอ้โหท็อปหนึ่งเก็บด้วย ไปแล้วกูหลายใจแล้วกูไปดีกว่า <laughs> airdrop ลงพอดี หวานเลยอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลย
Let's go!
มาตอนนี้กูจะเปิดใจ
Let's go!
แบบดู
Let's go!
โอ้โหเกาะหนึ่งเหลือจะเชื่อ
Let's go!
เฮ้ยมันลงช้าจังอะ <laughs> จะ slow life ไปไหนเนี่ย
Form up on me.
เฮ้ย ข้างหน้า โอ้โห
Awesome.
อืม กด เอ็ม โฟร์ ไม่ติด ตอนแรกว่าแบบเออเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เราจะเจอ airdrop ลงข้างหน้าทีเดียวโอเคกลับ กูกลับลำเลย ไหนดูดิฟาร์มาร์อยากรู้จัง เป็นปืนที่แต่งอะไรเยอะแยะไม่เข้าใจ
Awesome.
ไร้ประโยชน์อะยกให้เขาเลยอะ
Thanks.
ก็พูดอย่างนั้นก็ถูก โอ้แล้วเจอของอันนี้ด้วย อัพเลย
ถ้าไปยิงระยะใกล้ สามสิบนัดถ้ามึงพลาดสักห้าถึงสิบนัดก็เปอร์เซ็นต์ตายมึงสูงมากอะ
ไว้ไม้ต่อไว้ไม้ต่อ ทำไมไม่มีกระเป๋าสามให้กูบ้างวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มีแต่กระเป๋าหนึ่งนะติดตัวนะโอ้โห เหมือนจะเชื่อ เดี๋ยวมันเจอกูแน่ท็อปหนึ่งถ้ากูเจอหน้ามึง อืม อืมอย่างนี้ก็หวานเนี่ย นี้ก็หวานเจี๊ยบเลย
อุ้ยชุดอะไรเนี่ยชุดแรงเอทเดี๋ยวไม่สวยจังวะ
พื้นที่ไม่พอใช่ไหม พื้นที่ไม่พอหรอ อ๋อ อ๋อ อ่ะ ทิ้งกระสุนไปก่อนแล้วกัน ครึ่งนึง ก็เก็บอันนี้ ได้ เดี๋ยวกูไปอัพบน เดี๋ยวกูไปอัพบนพื้นก่อน แค่นั้นแหละ มา อู้ สโคปเยอะจังเลย
I got supplies.
ใช่ มันมีลูกเกดกูก็มี อัปเกรดปืน อืม สรุปกูต้องวิ่งหากระเป๋าใช่ไหม เดี๋ยวจะเชื่อเลย เฮ้ย ทำไม
Help!
กระตุก อ๋อ เรียบร้อย ก็ยังอยู่ตรงอีเวนต์อีกเหรอวะน่ะ โอ้โห อืม อ๋อ ก็ได้ของแต่ง เออ โห ตรงนี้ของโคตรเยอะ เนี่ยเหรียญอย่างเยอะเลยอะ สี่ ตัวมา อือฮึ ไงดอก ปกติเหรอ อ๋อ มันไม่ของ โอ้โห ของแท้เนี่ย โอ้โหสอง ลูกสอง โอ้ my god เม็ดเดียวเลย แรงไปไหมเนี่ยปืนเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่รู้ว่ากูได้ว่ากูได้วาเลต อ้าวเรียบร้อย <laughs> ขอสักห้าไลค์นะแค่นั้นเอง เนาะไม่ขอเยอะทำให้กันได้ก็พอ ไว้เจอกัน